รัก
ขอบคุณครับ
โอ้โห บ้านนอกอย่างผมอยากเข้ากรุงเทพทันที
โอ้ย
อยากเข้ามาเป็นชายแบบพี่ฮั่น
เออ
ที่ได้ดูกันไปเมื่อสักครู่นี้
เป็นไงครับ
ดูพี่ชายผมมีความสุขกับละครเรื่องนี้
โอ้ แน่นมากนะฮะ
เป็นยังไงบ้างรถจูบแต่ละ
ถือว่า
ครับผม
คน
เป็นไงครับ
โอเคครับผมก็เป็นการแสดงแต่ว่าก็มีหลาย ๆ คนที่เราอย่างต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก
มีใครบ้างพูดมาตรงๆเลยดีกว่าว่าในเรื่องเนี่ยได้
ใครบ้าง ที่เข้าฉากจูบกับใครบ้าง
love scene อะไรกับใครบ้างครับผม
ๆมีมารีครับผม
มารีเบอร์เนอร์
ใช่มารีเบอร์เนอร์มีน้องเมย์
ครับผม
ครับ
พี่เมย์
แล้วก็มีพี่ซินดี้ครับ
โอ้โห
ลูกเก่งทั้งนั้นเลยอ่ะ
อุ้ย
ครับ
เฮ้ย
พี่แอน
พี่ออฟอยากจะลอง love scene ไหมครับ
เฮ้ย พี่ ถ้าจะ love scene กับพี่ออฟเนี่ยปรึกษาผม
พี่จูบมาแล้วใช่ไหม
นี่
ผมผ่านมา
อย่าแย่งกันพี่บอกเลย พี่บอกพี่เมื่อกี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่าเรื่องนี้ขาดตุ๊ดอยู่
อ๋อ
เอาเหรออีกทางเลือกหนึ่ง อีกทางเลือกหนึ่ง
ตายแล้วผิวด้วยนะผิวด้วยนะ
ครับผม
นะฮะ
แกงส้มจำรสจูบของเราได้อยู่หรือเปล่า
พี่ออฟนี่นะ มีเบื้องหลังกับรุ่นพี่ผมทุกคนก็จะเป็นพี่กันแต่วีคที่แล้ว
ครับ
พี่บอกเลยพี่ไม่มั่วแต่พี่ทั่วถึงนะ
มาจน ครับผม ทุกวันนี้พยายามทำบุญให้ลืมก็ยังลืมไม่ได้ ชอบไปเลยล้อเล่นนะฮะล้อเล่นนะฮะล้อเล่นนะฮะนะฮะเป็นไงบ้างครับกับการที่ได้แบบว่าร่วมงานกับสาวๆแล้วก็
ฉันไม่ได้ทำบุญกันเลย
love scene ขนาดนี้มันต้องรู้สึกอะไรจริงบ้างแหละผมว่าบางครั้งอ่ะ
มันเป็นงาน
ม
มันเป็นงานจัริงๆ
นเป็นงานอีกแล้วเหรอ
มันเป็นงานเฮ้ย
คือเราต้องแยกแยะไงเรื่องของงานกับเรื่องส่วนตัว
เฮ้ยแต่เรื่องนี้จริงนะเพราะว่า
พี่ผมเป็นคนซีเรียส
ใช่เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปสักประมาณเกือบปีหนึ่งนะคอนเสิร์ตอะไรนะ
Seven Wonders Concert พี่ผมคนนี้มีความจริงจังกับงานแล้วก็มักจะ
ใช่
รับผิดชอบในคู่ buddy ของตัวเองอย่างดี
ใช่อย่าง เขาจะมีแขกรับเชิญไงใช่ป่ะทุกคนก็มีแขกรับเชิญนะแล้วก็เขาก็มีแขกรับเชิญของเขาซึ่งเขาดูแลแบบว่าโอ้โหดีมาก
โหตอนคอนเสิร์ตนะครับผมประคับประคองกันอย่างดีเพราะว่าแขกรับเชิญของเขานะครับประสบอุบัติเหตุเล็กน้อย
ใช่
แต่พอจบคอนเสิร์ตปั๊บ ก็ยังดูแลกันดีเช่นเคย
โอ้ ย พระคุณนะฮะสุภาพบุรุษขนาดนี้นะครับขอเสียงให้พี่ฮั่นอีกหนึ่งทีได้ไหมครับผม นะฮะ เอาไปไหนครับพวกคุณเอา
ไปไหน
พี่จะร้องเพลงละ
เอาไปเอาไหม
ทำไม
ครับผมแขกรับเชิญหลายคนคงยังไม่รู้เป็นใครพี่ไอซ์ปรีชดาครับผม
ให้พี่ได้ร้องเพลงไหมครับ
ครับวันนี้พี่ได้ร้องเพลงอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมฮะพี่ฮั่นยังมีอีกหนึ่งเพลงครับผมจากละครเรื่องกรุงเทพมหานครซ้อนรักมาฝากคุณผู้ชมนั่นก็คือเพลง
คนไม่จำเป็นครับ
พี่ฮั่นอิสริยะครับ
อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นมาอยากให้เธอรู้ความจริงข้างในว่าฉันรักเธอมากเพียงใด แต่สุดท้ายผ่านมานานแสนนานเท่าไรยังคงรอ ยังลองทุกวิ